สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับ กับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียง ที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพให้กับผู้คน และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ให้ทุกท่านที่เข้ามารับชม สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์กันในหัวข้อเรื่อง คัมภีร์เลี้ยงกบสำหรับ มือใหม่ นะครับ ตอน ต้นทุนในการเลี้ยงกบ และการเลี้ยงกบ สำหรับท่านที่มีพื้นที่น้อยนะครับ มีเวลาน้อย นะครับ ว่าจะมีการ เลี้ยงกบยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูกันเลยครับ ครับสำหรับ ต้นทุนในการเลี้ยงกบนะครับ ก็แบ่งออกเป็นสองลักษณะด้วยกัน ในลักษณะแรกเราก็จะมา พูดคุยกันใน การเริ่มต้นเลี้ยงกบนะครับ แบบนะ เราซื้อ กบเนื้อนะครับ กบกิโลมาจากฟาร์มนะครับ อันนี้เป็นวิธีของช่องเองนะครับ ก็กบจะ ขายกบเนื้อนะครับ ระยะเวลาหรืออายุของกบเนี่ยก็จะอยู่ประมาณที่ สามถึงสี่ เดือน นะครับ หรือว่าสอง สองเดือน สามเดือน สี่เดือนนะครับ ช่วงนี้นะครับ เราก็ ไปซื้อกบมานะครับ พอซื้อกบมาแล้วก็นำมาเลี้ยงต่อนะครับ ให้ได้อายุ แปด เดือนขึ้นไปนะครับ เพราะว่า อันนี้เป็นประสบการณ์ของทางช่องนะครับ ก็คือจะใช้ พ่อแม่พันธุ์กบอายุตั้งแต่ แปด เดือน นะครับ แปด เดือนถึง สอง ปีนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้ก็ พ่อแม่พันธุ์กบจะแข็งแรงนะครับนำมาเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วก็จะทำให้ไข่แข็งแรง แล้วก็ เชื้อนะครับของกบพ่อแม่พันธุ์จะแข็งแรง แล้วก็ให้ลูก ดีนะครับ สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ครับวิธีนี้ก็จะทำให้ ลดต้นทุนนะครับ แต่เราก็จะใช้ระยะเวลา เพราะว่ากบที่เราซื้อมากบเนื้อเนี่ยอายุเพียงแค่สามเดือนเนาะแต่ถ้าเราไปซื้อพ่อแม่พันธุ์เลยต้องแปดเดือนขึ้น แล้วก็ ถึง สองปีเนี่ยนะครับ ก็จะเพิ่มต้นทุนนะครับในการเลี้ยงกบ เพื่อเป็นการ หาประสบการณ์นะครับ เพื่อเป็นการศึกษา นะครับในการเลี้ยงกบนะนะครับผมก็แนะนำในใน การเลี้ยงแบบนี้นะครับ ก็พอ เรานำมาเพาะพันธุ์กบนะครับเมื่อเพาะออกแล้วนะครับ เราก็จะมาดูแลเรื่องของ ลูกอ๊อดกบนะครับ แล้วก็มาเป็นกบนะครับลูกอ๊อดกบเนี่ยก็ อาจจะใช้ระยะเวลาประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ก็จะเป็นลูกกบ นะครับ พอเป็นลูกกบเนี่ยเราก็สามารถจำหน่ายได้เลยนะครับ ก็ อาจจะขายอยู่ในราคาอยู่ที่ตัวละบาทห้าสิบ สองบาท สามบาท หรือห้าบาท แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ไซส์นะครับ เนี่ยอย่างเรื่องอาหารนะครับ ถ้าเป็นขนาดสองคูณสามนะครับ ถ้าเป็นกระชังบกเนี่ย ขนาดสองคูณสามเมตรนะครับ ก็จะเลี้ยงกบ ได้ก็จะไม่เกิน ห้าร้อยตัวนะครับ สองคูณสามเมตรก็ เป็นหกตารางเมตรนะครับหกตารางเมตรนะครับเพราะว่า ตารางเมตรหนึ่งเนี่ยคือต้อง สักไม่เกินแปดสิบถึงหนึ่งร้อยตัวนะครับ ก็พอดีนะครับก็ประมาณห้าร้อยตัวนะครับ ส่วนกระชังบกที่ซื้อมานะครับอันนี้ของผมก็ใช้กระชังบกเนาะ ก็ประมาณอยู่ที่สี่ร้อยบาทหรือประมาณสี่ร้อยยี่สิบ นะครับก็ท่านผู้ชมลองไปคำนวณดูนะครับ ถ้าขนาดบ่อสองคูณสามเมตรเนาะแต่ถ้าเราเลี้ยง ลูกอ๊อดกบมาเป็น กบเนี่ยก็จะใช้หัวอาหาร ไฮเกรดนะครับหรืออาหารลูกกบ ลูกอ๊อดนะครับมาเป็น ลูกกบเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งกิโลกิโลกรัมหนึ่งก็ประมาณทุกวันนี้ได้ประมาณสี่สิบบาทสี่สิบบาท นะครับท่านผู้ชมก็ลองไปคำนวณดู นะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยงลูกกบขายเนาะแต่ถ้าเราเลี้ยงลูกกบขายเนี่ยเราก็จะได้กำไรดีกว่า นะครับหรืออีกอย่างหนึ่ง นะครับถ้าเลี้ยงแบบเนี้ย เราก็จะได้มีประสบการณ์ในการเลี้ยงกบนะครับในการเพาะกบ นะครับว่า กบจะ มีพฤติกรรมยังไงนะครับให้อาหารยังไงนะครับ อย่างบ่อนี้นะครับท่านผู้ชมสังเกตไหมครับเห็นไซส์ ของกบไหมจะแตกต่างกันมากตัวใหญ่ก็มีนะครับ ตัวขนาดกลางก็มีนะครับตัวเล็กก็มีแล้วก็ยังมีลูกอ๊อดกบ นะครับที่หางโหดนะครับก็จะยังมาเป็นกบเนี่ย แต่ กบเหล่านี้ก็สามารถอยู่ด้วยกันได้ นะครับ เหตุผลก็คือ นะครับถ้าลูกกบ ขนาดตัวใหญ่ นะครับ ขนาดไซส์กลาง หรือว่ากบไซส์เล็กหรือแม้แต่ลูกอ๊อดกบเนี่ย นะครับ ทำไมถึงอยู่ด้วยกันได้นะครับก็คือเราให้อาหารเขาเพียงพอนะครับให้เขาพอดีกินนะครับให้เขา กินอิ่มนะครับเขาก็จะไม่ไปกวนกัน นะครับก็ไม่กัดกินกันนะครับแล้วก็กบก็ไม่เครียดด้วยนะครับ แล้วเราก็จัดพื้นที่นะครับก็เห็นว่าจะมีผักตบชวานะครับเพื่อเป็นการกรองน้ำเนาะให้เป็นการเลียนแบบธรรมชาตินะครับอาจจะมีใบมงใบไม้มั่งนะครับให้กบ ลูกอ๊อดกบนะครับได้หลบซ่อนนะครับกับกบตัวใหญ่ นะครับคือเลี้ยงวันนี้กบก็จะไม่เครียดนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็ถ่ายน้ำเป็นประจำนะครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำเนี่ยก็จะทำให้กบโตไวเป็นการกระตุ้นให้กบกินอาหารได้ดี นะครับเป็นการกระตุ้น นะครับในการสร้างโครงสร้างนะครับเมื่อกินอาหารได้ดีนะครับกบก็จะมีโครงสร้างที่ดีนะครับแล้วก็อย่างน้ำหนักตัวของกบก็จะดีขึ้นไปด้วย นะครับในนี้ก็เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ ทางผมเองก็แนะนำให้เป็นขายลูกกบนะครับแต่ถ้าเราจะเลี้ยง ต่อจากลูกกบนะครับ ลูกคอดกบมาเป็นลูกกบเนี่ยประมาณเดือนกว่าเนาะแต่ถ้ามามาเป็นกบใหญ่นะครับกบเนื้อเนี่ยก็เลี้ยง แล้วก็นับมานะครับจากเดือนกว่ามาอีกเดือนกว่าประมาณสามเดือนเนี่ย เราก็จะสามารถขายกบเนื้อได้นะครับ อันนี้เราก็ว่ากันไปนะครับเราลองคำนวณ นะครับอาอาหารนะครับ หัวอาหารนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ครับกิโลละ สี่สิบ นะครับสี่สิบถึงสี่สิบห้าบาทนะครับในช่วงนี้ นะครับพวกเราก็ลองไปคำนวณดู นะครับก็เลี้ยงง่ายๆนะครับก็ไม่ยากลองไปทำดูกันนะครับ